ท่านนะวันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการปั๊มของกับประตูนรกกันนะฮะก่อนอื่นผมจะปั๊มดินนะฮะ การปั๊มของประตูนรกก็จะสามารถทำให้ ปั๊มได้2เท่านะก็คือถ้าผมมีดินอยู่14ใช่ไหมฮะ ถ้าผมโยนไป ปึ๊บแล้วก็ผมตามไป ผมมี14นะฮะ แล้วก็ออก เข้าใหม่นะฮะ โอ้โหจุดอะไรกันหนา ผมก็จะมี8นะฮะก็การปั๊มก็อยู่แบบนี้นะฮะ ผมก็สามารถจะปั๊มอะไรก็ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือว่าอะไรต่างๆนานานะฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะ แล้วก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะฮะบ๊ายบายครับ